เนี่ยการสร้างทุนมนุษย์เนี่ยจึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากๆ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็จะเห็นเป็นธีมของอาวันชาติของบรูไนด้วยนะครับอันนี้น่าสนใจมาก แล้วก็การเดินทางมาบรูไนก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเป็น e-arrival pass ด้วยนะครับคุณลิซ่า
ค่ะ ใช่ค่ะแต่
ไอ้ห่ามเอ้
ก่อนนะคะเนี่ยเขาจะมีตัวใบที่ต้องกรอกนะคะ
ยแม่ง
ไปถึงบรูไนเขาเรียกว่าฟอร์ม สิบเก้า นะคะ เป็นแผ่นกระดาษที่จะต้องกรอกเวลาเข้าไป้ถึงบรูไนแต่คราวนี้เนี่ยค่ะก็จะเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะคะ
โอ
เป็นการลงทะเบียน อิเล็กทรอนิกส์ผ่านเว็บไซต์นี่แหละค่ะ ซึ่งสามารถที่จะทำได้ก่อนเดินทางนะคะ
เอาไงออกซ้ายไหม
ก็จะจะสร้างความสะดวกสบายมากขึ้น แต่สำหรับใครที่เขาบอกว่าถึงแม้ว่าอาจไม่อาจจะไม่ได้กรอกก่อนที่จะเดินทาง ก็จะมี kiosk มีตู้เล็กๆนะคะ ที่สามารถอำนวยความสะดวกให้กับใครที่ไม่สะดวกกรอกออนไลน์เองนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ทำการเดินทางไปบรูไนสะดวกสบายมากขึ้นหลังจากโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ
ครับอันนี้ก็ฝากเอาไว้นิดนึง
นะคะ ก็เป็น
โอ้โหย
สำหรับ
ข่าวสาร
หมา
ครับสำหรับ